มีใครอยากซักถามก็ทำอะไรไหมเชิญได้นะ ว่าไงเอ่ย
กราบพระอาจารย์ค่ะ อย่างขออนุญาตถามพระอาจารย์ว่าอย่างเวลาที่เรานั่งทำสมาธิอะค่ะ
อืม
แล้ว คือในช่วงนั้นอะสมมติว่าเรานั่งสักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
จิตเราอะ ก็ ดึงไปดึงมาจะไปที่รูปบ้างเวทนาสัญญาสังขารบ้าง
อืม ใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ถือว่าช่วงนั้นคือเราทำสมาธิใช่ไหมคะพระอาจารย์
ถูกต้องเราได้ความเพียร
ค่ะ
เราได้ความเพียรในการ ละ อารมณ์
ค่ะ
ละที่ตั้งวิญญาณ
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยมีนิสัยหรือมีอุปนิสัย ที่กำลัง ละเสียซึ่ง สังโยชน์ ที่เรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ
ค่ะ
ว่าการที่สัตว์ได้มาซึ่งการเกิด นะ การที่มันเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นเนี่ย เป็นเครื่องลอยลัด แล้วเราหมดความอยากเราทิ้งได้อะ เนี่ย เราละได้
ค่ะ
นี่ถ้ามองเป็นเนี่ยคือเป็นการละสังโยชน์เบื้องสูงตัวนี้เลย แล้ว ขณะที่เราละได้เนี่ย ภพมันก็ดับไป แล้วถ้า มันจะไป สร้างภพใหม่ไปคิด เรื่องใหม่ ไปเกาะอารมณ์ใหม่แล้วเราก็สามารถที่จะ เอากลับมาได้ นะ อันนี้ก็เป็นการละภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ
อืมค่ะ
ก็ได้คะแนนตลอดได้
อ๋อค่ะ
นะ
ค่ะไม่ว่าจะไปตั้งอยู่ที่ไหนก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถึงมันจะยังไม่สงบไม่อะไรเรา
ค่ะ
ดึงมาคือเท่ากับเราละนันทิ เราสังวรสำโรมินทรีย์ นะการที่ดึงมาเนี่ยก็พูดได้หลายมุมมุมว่าเราพูดว่าเรา สำรวมอินทรีย์ก็ได้
ค่ะ
นะหรือเราละนันทิก็ได้
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วอย่างคือในขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ยแล้วก็
อืม
การจะเห็นเกิดเห็นดับอะค่ะบางทีเนี่ยว่าอุ๊ยเห็นแล้วแต่ว่าเลยมาแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมคะคือช่วงจังหวะ ที่ว่า รอยต่อเนี่ยค่ะ
อืมอืม
แทบ
ไม่ทัน
ค่ะไม่น่าจะไม่ได้ทันเลยค่ะ
มัน
มีโอกาสทันไหมคะพระอาจารย์
มีโอกาสทัน นะคนที่ใกล้ๆอรหันต์นะทัน
อื
นะ
มค่ะ
แต่นั้นพวกเราก็เห็นทีหลังตลอดนั่นแหละ ถูกทำแล้วถูกทำแล้ว นะ ถูกความเป็นจริงของมันแล้ว
อืมค่ะ
ดังนั้นเราก็จะป้อนไปเรื่อยๆว่าอ่ะเนี่ยเกิดแล้วนะดับแล้วเนี่ยนะมันเป็น อนิจจสัญญาทุกขสัญญา
ค่ะ ค่ะ
อนัตตสัญญาเป็นสัญญาที่เป็น ส่วนประกอบแห่งวิชาดังนั้นเราก็ต้องป้อนสัญญาตรงนี้ไปก่อน
ค่ะ
ต่อไปมันก็ฉลาดขึ้นน่ะ เพราะว่าสิ่งใดที่เปลี่ยนเนี่ย สิ่งนั้นก็ต้องดับ สิ่งใดที่ดับ สิ่งนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนจริงใช่ไหม
ค่ะ
เป็นอนัตตา
ค่ะ
นะ เวลามันดับตัวตนมันหายไปแล้ว เรายังเห็นมันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่า เวลามันตายไปกับเราเห็นมันเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวกันละ พุทธเจ้าจึงมักจะถามว่าขณะที่เธอเห็นมันแปรเปลี่ยนมันดับหายไปเนี่ย ควรแล้วหรือที่จะเห็นว่านั่นเป็นเรา ก็ไม่ควร
ค่ะ
นะนั่นเป็นของเราควรไหมนั่นเป็นตัวตนของเราควรไหมก็คือไม่ควรแล้วควรจะเห็นอย่างไร ก็คือควรเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือความเห็นที่ถูกต้อง
ต้องเห็นบ่อยๆทำบ่อยๆให้มากที่สุด
ใช่ เพราะบางคนเห็นครั้งเดียวแล้วเบื่อเนี่ยอินทรีย์แก่กล้า เราเห็นแสนครั้งล้านครั้งเห็นมา10 ปียังเฉยๆใช่ไหมก็ต้องเห็นซ้ำต่อไปมัน ถามว่ามีวิธีอะไรดีกว่านี้มันไม่มีแล้วไง ก็ต้อง ทำมากเจริญมากเห็นซ้ำอยู่อย่างนี้
ทำต่อไป
อ่าฮะ
ค่ะจนกว่าจะสิ้นลมเลยใช่ไหมคะ
แต่มันก็ต้องรู้สึกว่าดีขึ้นไง
ค่ะแต่
ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเราอยู่ในศีลในธรรมเรา มีสุตตะ เรามีศรัทธาในตถาคตเรา นะ มีความเพียร เรามีสติดีขึ้นเรา มีความตั้งใจมั่นมากขึ้นนะสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามององค์รวมอ่ะ นะ การที่เรามาฝึกอย่างเงี้ยชีวิตเราก็ถือว่าดีขึ้นเป็นประโยชน์ เพราะแทนที่ในการเป็นมนุษย์เราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยถ้าเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนี่ โอ้ยิ่งหนักเลย รู้แล้วจะมีศรัทธา ก็ยากมีศรัทธาแล้วจะ ได้มาเสพคบบ่อยทรงจำได้นะ เข้าใจ นะ นำไปประพฤติปฏิบัตินะทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอ นะมันก็ยากเป็นขั้นๆขั้นๆขั้นๆมาเรื่อย
ค่ะ
ก็ถือว่าเราผ่านกระบวนการพวกนี้ก็ถือว่า ก้าวหน้ามา เยอะพอสมควรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ